ช่างตัดแล้วนะคะ
บางทีอาจจะเป็นวิธีที่ทำให้นายอยากอยู่ต่อไปก็ได้
กลัวเจ็บไหม
ถ้านายได้ยิน
ไม่กลัวแล้วเหรอเนาะ
ช่วยลืมตามาหาฉันหน่อย
นิดนึงนะคะ ไม่เจ็บค่ะ
เขาคงไม่ตอบ
นิดเดียว
อย่าพยายามเลย
โอ้ นี่ขนาดใส่น้ำยาไว้นะคะเนี่ย
เธอจะกลับมา
เจ็บนิดนึงนะคะ
เราจะกลับอเมริกา ฉันเธอแดน
นิดเดียวจ้ะ
คุณอยากกลับอเมริกา หรืออยากหนีความผิดที่คุณก่อไว้กันแน่ ผมสั่งคนให้ไปวางระเบิดโรงแรมนั่นแล้วล่ะ
นิดนึงนะคะ
ฉันจะทำอย่างนั้นทำไม
ก็เพื่อไฟ ก่อนจะยึดกิจการผมไป ที่คุณยอมให้ผมสืบทอดกิจการของบริษัทก็เพื่อยุให้ผมกับสายสินแตกคอกัน
นิดนึงค่ะ ใกล้เสร็จแล้วค่ะ อีก 20% เสร็จค่ะ
แกมากเลยนะเธอ พอถูกผู้หญิงทิ้งอ่ะโยนบาปมาให้ฉัน
10% เสร็จค่ะ
ผมมีหลักฐานว่าคุณอยู่เบื้องหลังคาบอมนั่น
5% เสร็จค่ะโอเคเรียบร้อย
ถ้ามีหลักฐานก็ไปให้ตำรวจ
อันนี้ยกขึ้นแล้วค่ะ
ถ้าคุณยังพยายามครอบครองกิจการของ
พี่ๆท่านไหนอยากได้แท่งตัดบอกได้นะคะ แท่งตัด 1 แท่งใบมีด 10 ใบ 790 บาทจ้า
เดี๋ยวได้ไปนอนในคุกแน่
สามารถเข้าซอกซอนได้ลึกเลย ส่วนกรรไกรปากยาวไม่มีนะคะ หมดแล้วค่ะ อันนี้ ตัดออกมาแล้วเรียบร้อย เดี๋ยววางไว้ตรงนี้ก่อนนะ ขออนุญาตเอาหนังตรงนี้ออกก่อนค่ะ นี่ อันนี้หนัง
แต่ว่าตอนนี้หญิงเตรียมห้องพักข้างล่างไว้ให้พ่อแล้ว
โล่งเลยไหมคะ
ครับ
โล่งแล้ว ดีใจด้วยจังเลยค่ะ หายแล้ว เดี๋ยวนะจ๊ะ เก็บรายละเอียด เพราะว่าบางคนอยากดูเห็นช่างเก็บรายละเอียดใช่ไหมคะ
ไม่ต้องนาน
อันนี้ หนัง
ผมจะทำให้ตัวเองรอดให้ได้
อันนี้เล็บค่ะ
จะเลือกพ่อก็ได้ ผมบอกผมจะ
นี่ ตัดเฉพาะที่คุณลูกค้าเจ็บ เราไม่ได้ตัด เกินที่ลูกค้าเจ็บนะคะ มันไม่จำเป็นนะคะ ลูกค้าไม่เจ็บถึงโคน เราก็ไม่จำเป็นต้องตัดถึงโคนนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่ง อันนี้ ซูมออกให้หน่อยค่ะ กด1ก็ได้ค่ะ อันนี้นะคะ 790 บาท มีแท่งตัด1อันและใบมีด10ใบค่ะ ใบมีดแบบนี้นะคะ ถอดออกได้เลย แบบนี้ 10 อันและแท่งตัด1อันค่ะ ส่วนอันนี้พุชเชอร์นะคะ ใครอยากได้ 790 บาทเช่นกันค่ะ อยากได้ทักแชทเพจได้เลยค่ะ ขอบคุณค่ะ